ความเหนื่อยสอนให้อดทน ความจนสอนให้เราสู้ สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมแนวทางกะทางช่องแม่เจ Channel เนาะค่ะ กะคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะค่ะ ไปตามต่อค่ะสำหรับแนวทางของ @นางฟ้าเนาะค่ะ @ประกอบน้าอ้วนยายแล @ต้อยบ้านนา @ส้ม ซื้อหวยยังโยมและอีกหลายสำนักเนาะค่ะพี่น้องคะ ไปรับชมกันเลยเนาะค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ใบแนวทางของแอดส้มเนาะพี่น้องคะรัฐบาลไทยหนึ่งเดือนสี่หกห้าเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นกะให้มาที่ เก้าหกห้าเนาะค่ะระวังกลับหัวเป็นหกหกห้าเนาะค่ะพี่น้องคะ สองตัวหกห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะตัวกันของเพิ่นเก้าหก เก้าห้า หกสาม หกหก และอีกสามตัวเพิ่นก็สี่สามห้า ห้าแปดเก้า เก้าสองเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดนี้ของเพิ่นก็หลุดเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของแอดส้มเนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดต้อยบ้านนาเนาะค่ะพี่น้องคะ บนเนาะค่ะเพิ่นก็ให้เด่นมาที่สองและเก้าเนาะค่ะ สามตัวเด่นศูนย์แปดเก้า เก้าสี่ห้า หกสองห้า สองหนึ่งสาม สองตัวเด่นเก้าแปด แปดศูนย์ หกแปด หกห้า สี่หก หกเจ็ด สองหนึ่ง หนึ่งสาม และเก้าสี่เนาะค่ะ ไปต่อที่ แถวด้านล่างเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ให้เด่นมาที่สามและเก้าเด้อค่ะพี่น้อง แปดสาม เก้าห้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ หนึ่งสอง สองสาม สามหก และห้าเจ็ดเนาะค่ะสำหรับแนวทางของ แอดต้อยบ้านนาเด้อค่ะพี่น้องคะ ใบนี้ก็เป็นใบแนวทางคำนวณสูตรใหม่ของ อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เนาะค่ะพี่น้องคะห้าเก้า สามเก้า เจ็ดห้า และ ศูนย์ห้าเนาะค่ะพี่น้องคะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดตั้มเนาะค่ะพี่น้องคะชุดเงินล้านของเพิ่นเนาะค่ะ เก้าสองเจ็ด สี่เจ็ดแปด สองเจ็ด และเจ็ดแปดเนาะค่ะ สูตรปราบเซียนเนาะค่ะพี่น้องคะวิ่งลูดฟันที่สองและเจ็ดเนาะค่ะอย่าลืมจดแคปหน้าจอเก็บไว้พิจารณากันเด้อค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของเน้นน้อยเนาะค่ะพี่น้องคะซื้อหวยยังโยมก็เริ่มทยอยมาแล้วเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นชุดแรกของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องคะแอดก็นำมาฝากก่อนเนาะค่ะเก้าศูนย์แปด ศูนย์แปดหนึ่ง สองตัวเด่นศูนย์แปด แปดหนึ่งและหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะเพื่อ พี่น้องไปจับจองหาลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ ไปต่อที่ใบแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะ เก้าเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งของเพิ่นเนาะค่ะ ห้าสี่ ห้าสาม หกห้า และ หกสี่เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นว่าสูตรเก่าดั้งเดิมเนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางใบส้มในตำนานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ให้เด่นมาที่สองและแปดเนาะค่ะ สามตัวเด่น สามสองแปด เจ็ดสองหก แปดสองเจ็ด หนึ่งสามแปด ห้าหนึ่งสอง ห้าสามสอง ศูนย์แปดสอง และ หกห้าแปดเนาะค่ะ ใบนี้ก็เป็นใบแนวทางของยายแลเนาะค่ะ สองแปด สองหก สองเจ็ด สามแปด หนึ่งสอง สามสอง แปดสอง ศูนย์แปด แปดสี่หกแปดเนาะค่ะ อันนี้ก็เพิ่นก็ให้เด่นมาที่สองและแปดคือกันเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าใบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิบตัวกันของเพิ่นเนาะค่ะ เข้าที่หกเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ลงให้เนาะค่ะ ไปต่อที่รัฐบาลไทยของแอดคูเมืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง และเจ็ดสองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ปักหลักไว้ที่เจ็ดอีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลายสำนักหลายอาจารย์เห็นตรงกันว่าเจ็ดกับห้าน่าจะอยู่เนาะค่ะ ตามไว้ให้ดีเพิ่นว่าเนาะค่ะ ไปตามกันต่อสำหรับใบแนวทางของ @นางฟ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็เข้า ศูนย์สามเด้อค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมา ไปต่อที่งวดนี้ค่ะ เพิ่นให้เด่นมาที่หนึ่ง สอง สาม และเจ็ดเนาะค่ะ ชุดเจาะ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สามหนึ่ง สามสอง สามสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง และเจ็ดสามเด้อค่ะ ปิดท้ายกันที่ใบแนวทางของแอดประกอบเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าตัวกลับเนาะค่ะ เพิ่นให้เจ็ดหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าตัววิ่งเพิ่นเข้าเนาะค่ะ วิ่งที่หกและเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งมาที่เจ็ดและแปดเนาะค่ะ ก็ยังติดเจ็ดคือเก่าเนาะค่ะ มาเบิ่งจุดเจาะของเพิ่นเนาะค่ะ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด แปด ห้า แปด สาม สอง แปด หก มาเบิ่งชุดเจาะสองตัวเด่นของเพิ่นเนาะค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด แปดห้า แปดสาม แปดสอง และแปดหกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าไม่สนดับเพิ่นว่าเนาะค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะพี่น้องคะ ตรงใจกับท่านผู้ชมบ่น้อค่ะ ถ้าชอบก็จัดตามที่เฮาชอบเนาะค่ะ บ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ก็ให้มาเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อค่ะที่เพิ่นแบ่งปันเอื้อเฟื้อข้อมูลเนาะค่ะ ที่ให้แอดนำมาแบ่งปันเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เก็บไว้พิจารณาในงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ หกห้าเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเด้อค่ะ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเฮงๆมั่นๆเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่แนวทางชุดต่อไปค่ะ มีมาให้อัปเดตเป็นประจำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมติดตามกันไว้ดีๆเด้อค่ะ